ก็มันสวดไปฮะ มันฝึกไปค่อยๆฝึกไปเพราะมันจะต้องแก่ ความแก่เนี่ย ถ้าเราไม่ฝึกตอนนี้นะ ยังไงก็ไม่ฝึก ท่านอธิบายชัดเจนนะหลวงพ่อนะถ้าวินาทีเองไม่ฝึกวินาทีข้างหน้าเองก็ไม่ฝึก ถ้าวันนี้เองไม่ฝึก พรุ่งนี้เองก็ไม่ฝึก ชาติข้างหน้าเองก็ไม่ฝึก <laughs> แล้วเองจะฝึกตอนไหนเองก็ไปทำกรรม ยังอยากทำอะไรก็ทำในชาติเนี้ย พอตายแล้วก็ไปตามกรรม ข้างบนมั่งข้างล่างมั่ง พอเกิดมาเป็นมนุษย์ก็มารับเศษของกรรมที่เองทำมาในอดีต มารับเศษกรรมแล้วก็ทำใหม่นะฮะ ขนาดเศษกรรมเนี่ยบางคนยังรวยเลย เคยทานไปเยอะไงประมาณนั้น แล้วทำใหม่ช่วงทำใหม่เนี่ยอยู่ที่สภาพสังคมที่เราเกิดแล้ว อยากทำดีก็ทำไม่อยากก็ตายแล้วก็ไปไปตามกรรม ท่านให้หยุดซะไม่ให้ทำให้ไปตามใจอย่างมาสวดมนต์เนี่ย สวดมนต์ให้จิตอยู่กับพุทธมนต์เวลาตายจะได้กำหนดได้ว่าเอ๊ะเกิดเลยดีไหม หรือไม่เกิด หรือจะไปพรหม หรือจะไปรอพระศรีหรือจะไปรอพระพุทธเจ้า องค์สององค์ข้างหน้านู่นก็ได้นะ นี่คือกรรมฐาน ที่ พระพุทธเจ้าที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนนะทุกองค์ท่านก็สอนอย่างเงี้ยสอนเตรียมตัวตาย ถ้าให้ดีก็ ไม่ต้องเกิดดีที่สุดอ่ะ <laughs> คนจะไม่เกิดนะ <laughs> ท่านบอกมันต้องมีกำลัง มันต้องมีกำลังใจท่านบอกกำลังใจส่วนสำคัญนะ เราฝึกไปนานๆเขารู้นะกำลังใจเรา ตัดอะไรได้มั่งอะรู้นะ ถ้าไม่ฝึกรู้ไหม โอเคฮะเพราะฉะนั้น อย่าลืมพระศรีมาช่วยกันสร้างกันแล้วกันเพราะดินแดนแถวนี้ดินแดนพระศรี ดินแดนพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ มีอะไรถามทุก จะหมดเวลาแล้วเนี่ย
ครับ
ดินแดนพระศรี มีตั้งสามร้อยกว่าสี่ร้อยแล้ว
โอ้โหครับ ทำไมถึงเรียกว่าแถวนี้เป็นดินแดนพระศรีดินแดนพระศรีนี่กินบริเวณเนื้อที่จากไหนไปถึงไหนโดยประมาณครับหลวงตา
โอ้โห ทั้งเหนือเนี่ยเป็นศูนย์กลางแล้วทุก
ครับ
ไปถึงนู่นนะถึงจีนถึงนู่นนะไปนะอันนี้ต้องเป็นศูนย์กลางทั้งหมดนะ
อืม
จากเชียงใหม่เชียงรายลำปาง ลำพูนพวกนี้
ครับ
ศูนย์กลางเลยฮะ ไปถึงพม่าโน่นนะ
ในยุค อ๋อ
เลาะไปถึงจีนไปนู่นนะ
ครับ
ตรงนี้เป็นศูนย์กลาง เพราะบารมีท่านยังไม่รวม
อืม
มันเป็นองค์องค์สุดท้าย ในภัทรกัปเนี่ย
ทำไมเราถึง ต้องเอาบารมีพระศรีมา สร้างบารมีครับหลวงตา
อ้าว ก็ท่านเป็นองค์ถัดไปบารมีท่านยังไม่รวมไง
ครับ
องค์แล้วถ้ารวมแล้ว ถ้ารวมแล้วเนี่ยเราต้องโอ้โหฝึก ตามรอยอะคิดดูนะ
อืม
ตามรอยท่านนะ
ครับ
แต่พระศรีท่านยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ไง ท่านจะตรัสรู้ในอนาคตล้านกว่าปีมนุษย์เนี่ย เพราะฉะนั้นบารมีท่านก็ยังอยู่ไง
ครับ
ถ้าเราจับท่านล่ะ ท่านรู้ว่าถ้าเรารู้องค์ไหนเป็นพระศรีอ่ะ มันมีหลายองค์เนี่ย
อ๋อ
ก็องค์เดียวกันนะ
เมืองจีนก็มีเมืองไทยก็มี
มีเยอะเลย
ครับ
เพราะท่านร้อยปีเกิดทีไง
อืม
เราจับองค์ไหนมันก็มันขึ้นเดียวกันหมดเลย
ครับ แล้ววิธีการนำบารมีมาใช้ล่ะครับ
ท่านมีโลกธรรมไง ท่านมีโลกด้วยธรรมด้วย เราก็นึกถึงท่านบ่อยๆเวลามีปัญหาทางโลกมันก็จะ ไปที่ท่านนะนึกถึงท่านบ่อยๆแล้วก็อธิษฐาน
อืม
มันไม่ฝันก็ สวดมนต์ก็จะระลึกระลึก รู้ว่าจะทำยังไงกับชีวิต
ครับ
เอาไงดี
อ๋อ
มันเป็นความรู้สึกอะ
ครับ
แต่เราจะรู้ได้ไงองค์ไหนเป็นพระศรีอะ เออ แล้วท่านจะบอกไหมล่ะ ท่านไม่บอกหรอกขนาดหลวงพ่อท่านยังไม่บอกนะ
ครับ
หลวงพ่อท่านไม่เคยบอกนะ ว่าท่านเป็นไม่บอก เพียงแต่ว่าท่านบอกว่าบารมีท่านเต็ม พร้อมที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้ามายังกระจายตามรูปลักษณ์ที่ท่านสร้าง อยู่ จนทุกวันเนี้ย
มันก็คือการฝึกกรรมฐานในรูปแบบของอนุสตินะครับผม
การเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
ตามระลึกถึงบารมีท่านที่ทิ้งไว้ในโลก นี่คืออนุสติสิบ
อืม ครับ
ตามระลึกถึงบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
ซึ่งมันมีในโลกนะซึ่งเอามาเป็นประโยชน์ได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เข้าถึงไตรสรณาคมคือคนที่อายุยืนแก่ช้า และโลกน้อยไง เพราะจิตพวกนี้จะเป็นพรหม เป็นอารมณ์พรหมที่สวดมนต์นานๆก็นะ อารมณ์เบาอารมณ์ไม่รำคาญ อารมณ์ไม่รำคาญมันต้องคิดอะไรออกดิ
ครับ
ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่รำคาญมันก็คิดออกแล้ว
เพราะหลายคนก็ยังไม่เข้าใจทำไมเราถึงต้องเอาจิตไปอยู่กับพระทำไมต้องมองภาพพระทำไมเวลานั่งสวดมนต์ต้องระลึกถึงพระ
โถกว่าท่านจะเป็นพระได้ สมบูรณ์แบบได้ท่านใช้เวียนว่ายเวียนว่ายตายเกิดเป็นเท่าไหร่อะ เอาอย่างหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่เนี่ยหลวงพ่อเนี่ย พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยท่านเกิดตามอายุไขตรงนั้นแหละ ท่านไม่ได้เกิดมาเสวยบุญนะ
ครับ
พระเจ้าองค์องค์ปัจจุบันท่านร้อยปีเกิดทีนะ ร้อยปีหมายถึงเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบท่านท่านตายแล้วท่านก็เกิดเลยไง ท่านเกิดทำตายเกิดทำตาย
อืม
ทิ้งไว้
ครับ
ทิ้งไว้ไว้รวมชาติเดียวไง
อืม
อย่างเรานี่ กูกินจนหมดแหละ <laughs> กินจนตายบางคนเสพอยู่นะ <laughs> บางคนเอาเอาเอาเงินเดือนก็แล้วกัน ทำเดือนนี้ต้องกินเดือนหน้าใช่ไหมล่ะ สมัยนี้เบิกกิน
อ๋อ
โอดีมาของตัวเองยังไม่ทำเลยมามากินเดือนหน้าแล้ว
ครับ
คืออะไรเขาเรียกอะไรนะ บัตรเครดิต
ผ่อน อ่าครับ
เครดิตเอามีเงินเดือนเท่าไหร่นี่เครดิตเขาให้ไง ก็กินกินเงินข้างหน้าไงยังไม่ได้ทำเลย ทีนี้พอพอเศรษฐกิจมัน ล้มไปเนี่ย เป็นหนี้เนี่ยจะหนาเนี้ย
โอ้ครับ
ทำงานไม่ได้แล้วก็ไม่จ่ายก็เป็นหนี้เลยแต่เนี้ย เป็นหนี้ใครอ่ะ เป็นหนี้หลวง ถ้าธนาคารหลวงก็เป็นหนี้หลวง
ครับ
ธนาคารเอกชนเป็นหน้าเป็นหนี้เอกชนเว้ย
อืม
นี่ก็ทุกข์แล้วตอนนี้เอา
ครับ ทุกข์เพราะว่าความอยากของตัวเองนะครับ
กินล่วงหน้าไง
เงินเดือนออกเอาไปจ่ายเดือนที่แล้ว
ตอนที่หลวงตายังไม่ได้บวชนะตอนนั้นบัตรเครดิตกำลังมานะทุก
ครับ
แต่ เอ ที เอ็ม ยังไม่มา
อืมมาก่อนนะครับ
บัตรเครดิตมา มันก็ให้พนักงานก่อนนะ รู้ไหมพนักงานที่ให้ ครั้งแรกเนี่ยนะ มันเบิก มันจ่ายโอ้โหมัน ไม่รู้อ่ะมันไปร้านไหนมันก็
รูด
รูดอย่างเดียวเลย
อ๋อ
โหเดือนเป็นแสนนะ
เป็นป๋าเลยนะตอนนั้นนะ
โอ้ เขาต้องระงับ เสร็จแล้วกลัวมันจะใช้หมดนะเกือบสิบปีอะทุก
โอ้โห
โหเวลาเมาแล้วมัน
อืม
รูดระเบิดเถิดเทิงแล้วนะใช่ไหม
ครับ อืม อ่า เคยได้ยินหลวงตาพูดคำหนึ่งว่ามีชีวิตอยู่ในบุญนะครับเขาอยากมีชีวิตอยู่ในบุญบ้างเราจำเป็นต้องอยู่ที่วัดอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
ไปอยู่ทำไมวัดนะ วัดมันจะมีบุญนะบางทีก็เถียงกันด่ากันไม่เห็นด่ากันในวัดนะ อยู่ที่บ้านเราเนี่ยกูใหญ่สุด
อ๋อ
บ้านเราเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมส่งอารมณ์ให้ดีนอนยิ้มคนเดียวก็ได้
ครับ
ไม่มีเขาว่าอะไร อยู่ที่ไหนก็ได้ มีชีวิตอยู่กับบุญนะ คืออารมณ์เสียกับกลับมาอยู่กับบุญไง
ครับ
อยู่ก็มาสวดมนต์ไง
อืม
สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไง
ครับ เพราะชีวิตก็คือจิตใจเราครับ
ถูก
จิตใจเราอยู่ตรงไหนเราสามารถเป็นบุญได้ตรงนั้นนะ
อืม ถ้าจิตเราไม่ดีขึ้นไม่ดีมันเข้ามาอยู่แล้ว
ครับ
จิตเราดีขึ้น ดีก็มาตลอดเวลาเนี่ย เราเป็นตัวนำมาขึ้นน่ะกรรมเนี่ยเราเป็นตัวนำมาทั้งดีหรือไม่ดีอ่ะ
ครับ
ผัวเมียด่ากันที่เอานำมาไหม
อืม
นั่นคือสายใยแห่งกรรม
ครับ
สายใยแห่งกรรมถ้าเรานึกถึงความดี โหมันจำได้หมดละ
อืม
ความดีเคยไปทำโน่นเคยทำไปแน่ มาหมดละแล้วความดีแถวนั้นก็มาด้วยนะ
ครับ
มันเป็นคลื่นเดียวกัน
อ๋อ
ถ้าเข้าใจแล้วนอนยิ้มเอาไว้แล้วกัน ใครทำบุญตั้งแต่เด็กยันโตยันแก่เนี่ย นอนคิดถึงบุญโอ้ยสบายแล้วก็หลับไป
อืม
ทำได้ไหมล่ะ อย่าไปเล่นโทรศัพท์นะ
ครับ
ถ้าเล่นโทรศัพท์เดี๋ยวก็ไปโกรธโกรธคนในโทรศัพท์เลย
อืมโดยไม่รู้จักกันด้วยซ้ำนะครับ
โกรธนะ มันไป เอาก็จริงไง เขาหลอกให้โกรธก็ไปโกรธตามเขาแหละ
อ๋ออ่า
ถ้าจริงไงไม่รู้
ครับ
เรื่องราวที่มันโพสต์มาเรื่องจริงไม่จริงไม่รู้
อ๋อ
กูด่าไปก่อนละ
อืม
มีสังคมทุกวันนี้เป็นอย่างนี้
ครับ โอ้ เพราะอย่างเขาบอกว่าทำไมคนในยุคนี้ถึงอารมณ์ร้อนใจร้อนขี้หงุดหงิดขี้โมโห
ก็นี่อ่ะ
ไอ้ตัวนี้มันมาจากอดีตหรือมาจากปัจจุบันครับหลวงตา
โอ้โหบางที ความเคยชินเนี่ยบางทีมันมาจากกับบัตรปัจจุบันนะ มันลองเล่นทุกวันเดียว เนี่ยน่าเสียดายนะบางคนทุกวันเนี้ยเล่น ติ๊กต็อก ทุกวันเล่นเป็น ตลอดเวลาเลยเมีย
อ๋อ
เอาผ้าก็มีอ่ะมีเล่นนะเอา เปิดอยู่นั่นนะหัวเราะกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกอยู่นั่นนะเดี๋ยวก็ไปนู่นเดี๋ยวก็ไปนี่นะ
อ๋อสไลด์ไปครับ
มันก็เสียเวลานะ
อืม
เลยไม่รู้อะไรเลย พวกนี้มีความอดทนนะทุก
มีความอดทน
นี่คือคนที่อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันในโลกอะ โลกโซเชียลอะไรพวกนี้โลกโทรศัพท์
ครับ
ไปทั้งวัน จนลืมเขาตีระฆังแล้วยังไม่ไปเลย สักนิดหน่อยอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ไปก็ถือไปด้วย
ครับ
ฉันก็เล่นไปด้วยไงโอ้โหม่วน แล้วจะรู้อะไรไหม
อ๋อ
ไม่รู้ รู้ตามรู้ไปหมดแหละสังคมในโลกเนี่ย จริงใช่จริงไม่ได้มันรู้ไปหมดแหละ รู้จริงมั่งไม่รู้จริงมั่งอยู่ที่คนพูดลง
อืม
อยู่คนที่หลอก หลอกเรานะ มันจริงนะมันหลอกเราได้หลอกให้เราติดได้อะเก่ง
ครับ
รวย
รวย
เอารวยเนี่ยคนทำโทรศัพท์นี่รวยไหมรวย คนทำคลื่นรวยอีกอะ
ครับ
ทำไมเราไม่คิดพิจารณาตัวเองทำไมกูจะรวยอ่ะ กูก็ต้องทำให้คนติด ติดในรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยรวย
อืม
ถ้าไม่รวยก็เปลี่ยนชื่อนายรวยหรือนางรวยก่อนนะ
ถ้าเราอยู่กับโลกเราไม่มีทางจะรู้จักตัวเองหรือเห็นตัวเองไม่มีทางเลย
ไม่รู้ฮะตายเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย ไปไหนก็คือ คือเตรียมไม่ได้เตรียมตัวตายไง
ครับ
ไม่ได้ตัวเตรียมเตรียมตัวที่จะ เผชิญกับโลกเผชิญกับภัยธรรมชาติ เผชิญกับโรคระบาด ไม่ไม่รู้ว่าอนาคตเป็นไง
ครับ
เพราะความรู้สึกมันหายไปแล้ว
อืม
มันอยู่ในความรู้สึกของ ปัจจุบัน
ครับ
ทางโลก ไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจุบันทางธรรม
อ๋อ เพราะคลื่นเรามันไปตลอดแล้วสิ่งที่เราบันทึกอยู่มันก็เป็นเรื่องราวเหล่านั้นนะ
ติดไหมตัว ตัวว่าติดไหม
ครับ
ติด
อืม พอมันติดแล้วเนี่ยครับหลวงตาการที่เราจะเอามันออกไปเนี่ย
ติด โอ้โห ยากเลยโลก
ครับ
โคตรโคตรยากเลยครับ
อย่างเด็กบางคนนะครับถ้าไม่ได้จับก็คือแบบโอ้ร้องไห้
ตายตายเป็นตาย
ทับ โอ้
ตายเป็นตายตายก็มีบางคน
ครับ อ่า มีคนสอบถามเรื่องของร่างทรงหมอดูพวกเทพอย่างเงี้ยครับหลวงตาทำไมเขาถึงมีความสามารถเห็นภาพในอดีตหรือในอนาคตของคนอื่นได้เนี่ย
โธ่มันเป็นผีมันไม่รู้ได้ไงเนาะ คือวิญผีคือวิญญาณ
ครับ
คือนามธรรม มันมีความรู้สึกเดียว มันออกจากร่างมันเป็นผีผีมันก็มีความรู้จาก ไปจากมนุษย์ พอมันตายแล้วมันเป็นผีมันไม่มีอะไรปิดบังมันมันก็รู้ มันรู้หมดแหละ รู้ในขอบเขตที่ที่เขาเกิดเป็นผีแหละ ใช่ไหมเออ เวลามัน ประทับคนเข้าคนเนี่ย ตู้ไปถามมันมันรู้เลยบ้านตู้มีต้นกล้วยหน้าบ้านมีโน่นเนี่ยก็มันเห็นไงผีอ่ะ แต่เรานี่ก็เห็นบ้านเราเนี่ยแต่ความในบ้านเราเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครทำอะไรไงแต่ผีมันเห็นเนี่ย ก็มันเป็นวิญญาณน่ะ มันไม่เห็นได้ยังไง คนก็โอ้โหเก่งว่าผีเนี่ย ใช่ลองตายเป็นผีดู เพราะนั้น ผีเวลาเข้าเนี่ย เข้าคนเนี่ยมันรู้หมดละ มึงไปทำโน่นทำนี่มันรู้ได้ไงโอ้มันเป็นผีไง ใช่ไหมคนก็ต้องโอ้โห มันเชื่อละมันเชื่อแน่นอนอ่ะเพราะมัน มันพูดแม่นนะ จริงไหมล่ะ
ครับ
ก็ถูกแล้ว แต่มันผีระดับไหนนั้นไปรู้ไง
ครับ